พอใจจะไปไหนคะ จะไปไหนคะ ที่ไหน อะไร เซเว่นซื้ออะไรนะคะ ซื้ออะไร ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไร อ๋อ โรบินสัน ไปซื้ออะไร เอ้ยอยากกินกระดาษ ขอหน่อย แล้วพอใจจะไปซื้ออะไร
จะอม
ซื้อลูกอม แล้วกินลูกอมแล้วแปรงฟันไหม แปรงฟันไหม โอเค ถ้าแปรงฟันก็กินได้ ถ้าไม่แปรงฟันก็ไม่ได้กินใช่ไหม โอ้ ทิ้งแล้ว แล้วพอใจแปรงฟันไหม ชอบไหม ไม่ชอบ แต่ว่าก็แปรงใช่ไหมอ๋อ แล้วพอใจอาบน้ำไหม อาบน้ำแล้ว ชอบไหม ชอบแล้วพอใจร้อนใช่ไหมอ๋อแล้วนี่เราจะไปโรบินสันกันนะคะ ใช่ไหมคะ โอเค งั้นเราไปโรบินสันกันก่อน บ๊ายบาย